ตอนนี้ครับเราอยู่ที่อเล็กซานดรา พาร์คในมุมของ coffee ชากาแฟแล้วก็แผนที่รวมถึงมาละ คุณนิสรานะฮะบรรยากาศดีมากครับวันนี้ คนก็เดินพาสัตว์พาสุนัขมาเดินกันนะมากันเยอะแยะมากมาย ก็จะเห็นบรรยากาศคนจูงหมา เป็น
เข็นลูก
แล้วก็จูงรถเข็นลูกอะไรวะ
เข็นรถเข็น จูงรถเข็น
เข็นหมาจูงลูก
เข็นมาจูงลูกก็มี หรือจูงมือกันเองก็มีเนาะ
นะ แล้วก็
เข็นรถเข็นผู้ใหญ่ก็มี
บรรยากาศแบบนี้ครับมันเหมาะกับการ ดื่มกาแฟมาก นะฮะดื่มกาแฟกัน หน่อยไหมฮะ ชิลดี
ตอนนี้อากาศดีและใส่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะนี่ไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ
เดี๋ยว ไม่ค่อยเยอะประมาณ
เราดักจะต้องมีโค้ทอีกตัว
นี่เราจะให้ดูแผนที่ว่าเราอยู่กันตรงสวนอันนี้ นี่ใช่ไหมอันนี้นะ
ใช่
นี่เลยเราอยู่ตรงนี้
เราเดินมาจากตรงนี้เลย
บ้านเราอยู่ตรง
เซนต์แมทธิวส์
ไหน อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันเดินมาประมาณ5 นาทีก็ถึงตรงนี้ละ เราก็เดินจากนี่เปิดมาถึงประมาณตรงช่วงนี้ครับ ตรงช่วงนี้ แล้วก็อันนี้คือเมืองเฮสติง นี่คือเมืองเฮสติงตัว
นี่ตัว
town แต่
เมื่อวานที่เราปั่นจักรยานเรามาตรงนี้
ตรงนี้เลย แล้ววันนั้นสุดทางที่เรามาแล้วก็มาปั่นมาวันแรกๆมาถึงตรงนี้
โอ้
นี่คือเมืองที่เราอยู่กันนะเฮสติงนะครับ
เราเที่ยว1/4ของเมืองแล้วนะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยววันนี้เขาจะพาไปที่บนเขานี่ป่ะนี่เฮสติงคาสเซิลป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
จะไปเฮสติงคาสเซิลกัน นะครับ นี่แหละ
แล้วก็ไปตรงนี้ Smuggle Adventure จะเป็นเหมือนหาขุมทรัพย์โบราณ
สนุกแน่วันนี้เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวถ่ายวิดีโอมาให้ชมครับ